ทุครับตอนเช้าวันทุสวยๆในถ่ายรูป ยิ้มมันดิ อย่าไปเวียงนะเวียงมันไม่สวย ตรวจแถวดูสิ ยืนเข้าแถวให้เรียบร้อยนะ ตรวจแม่ชีเนี่ย บรรยากาศวัดป่าตอนเช้า พระเณรจะออกบิณฑบาตโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา เดี๋ยววันนี้หลังจากออกข้างนอกแล้วจะกลับเข้ามาในวัดจะมาบิณฑบาตรอบๆให้ญาติโยมได้มาทำบุญตักบาตรกัน อันนี้ก็จะเห็นญาติโยมที่มาถือศีลภาวนากันเยอะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนี้ใครมีเวลาว่างก็มาในช่วงเช้าทำบุญตักบาตร กลางคืนวัดป่ามณีกาญจน์ก็มี เวียนเทียนนะ วันวิสาขะ ก็รวมกัน1 ทุ่ม
เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
มายืนตรงนี้ก็
พนมมือได้เลย
ทุกคนพนมมือ ข้าพเจ้าขอเดินจงกรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ด้วยอานิสงส์นี้ ขอให้จิตใจของข้าพเจ้า สงบเป็นสมาธิ และมีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นธรรมทั้งปวงด้วยเถิด
ผู้ปฏิบัติธรรมเขาจะเดินจงกรมกันก่อนตอนเช้า เดี๋ยวก็ค่อยตักบาตรกัน สามเณรดูสำรวจดูให้เรียบร้อยสำรวมยังไงสอนด้วย
อาจารย์วันนี้เป็นงานใหญ่อาจารย์ต้องทำด้วย ไปกันหมดแล้ว ทำนั้นหน่อย
เณรกรยืนสวยๆเลย
ไปได้ ตามกันไป ไป
อย่าลืมวันนี้นะวัดป่ามณีกาญจน์ช่วงเช้าทำบุญตักบาตร คืนนี้1 ทุ่มรวมกัน มีเวียนเทียนนะ ไม่ต้องกลัวฝนตก นะวัดป่านี้ไม่ต้องกลัวฝนตก
ฝนตกมาแล้ว
ศาลาของเราเราเดินจงกรมเราเดินเวียนเทียนเลาะบนนี้ได้เลยนะเป็นศาลาใหญ่นี่เลย
ได้แมนเจอข้างบน
นี่ใครล่ะ พี่นุ่นใช่ไหม พี่นุ่นก็มานอนวัดด้วยนะเนี่ยเด็กวั
ไหน อะนุ่น
ดป่า ตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่โตแล้ว
นุ่นที่อยู่กับพี่เบิร์ดเหรอ ที่อยู่กับพี่เบิร์ดใช่ไหม
ให้คนละนุ่น นั่นนุ่นนั้นนุ่นแฟนพี่เบิร์ดคนละนุ่นกัน
เป็นนุ่น
ไปเราก็ไปบิณฑบาตของเราไปโปรดญาติโยม ไปเปิดรถให้จารย์ หน้าที่
ผมอาจารย์ขึ้นรถครับ
พูดช้าๆนะแฟนคลับไม่รู้ว่าเอ๊ะก่อนก็พูดอะไรแฟนคลับเขาไม่รู้เรื่องเราพูดช้าๆสิ
ขอให้อาจารย์
เฮ้ย
นิมนต์อาจารย์ขึ้นรถครับ
เนี่ยแฟนคลับฟังไม่ออกเนี่ยพูดใหม่ที่ชัดๆนี่
นิมนต์อาจารย์ขึ้นรถครับผม
โอเค อ้าว ตอนนี้มนต์อาจารย์ขึ้นแล้วก่อนขึ้นได้ป่ะ จะไปไหนอ้าวบอกแฟนคลับจะไปไหน
ไปบิณฑบาต
ที่ไหน
บางคนรัฐ เฮ้ยร้อนร้อน
ไปที่ไหนเนี่ย
ไปที่บางคนรัฐ ครับ ผม
ยิ้มให้หน่อย แล้วเดี๋ยววันนี้วันวิสาขะ เดี๋ยวมาบิณฑบาตรอบวัดด้วยญาติโยมจะมาตักบาตรไม่เจอ
ไม่ได้รอบวัด รอบตรงนู้นเลย
รอบศาลานี่แหละ
ศาลาได้แต่
แล้วญาติโยมจะมาใส่บาตรนี่จะได้ ใส่เณรไหม
ได้ครับ ก็
นี่
แต่วันนะก็อยากให้พระอาจารย์น่ะ
บินด้วย
บินกับกรหนึ่งวันพอ
ได้ แต่ต้องเรียบร้อยนะ
ก็จะให้อาจารย์หยกเป็นหัวหน้า
ต้องให้เรียบร้อยนะต้องให้เรียบร้อยดีมากแล้วญาติโยมจะได้มาตักบาตรทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์เลยนะ
อาจารย์เป็นหัวหน้าก็เป็นรุ่นน้อง
ได้ แล้วคืนนี้ล่ะบอกญาติโยมสิ
เวียนเทียน
มีไหมที่วัดป่านี่
ข้างบน
โอเค ชวนญาติโยมด้วยนะให้ญาติโยมมาเวียนเทียนด้วยนะ
ครับ ครับผมแต่
โอเค
ห้ามเอานิ้วไปจิ้มไฟ
ทำไม ใช่โอเค แล้วทำไมกล้องอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย ไปขึ้นรถ
เยอะแยะหยุดแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
จาน
ขึ้นเองไม่ได้ต้องอ้อนให้อาจารย์
เฮ้ย
ยกขึ้นนี่
นะ วันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ต้องอ้อนอาจารย์ให้ยกขึ้นรถ
อาจารย์ทำไม พระอาจารย์แบบ หัว ทำไมหัวพระอาจารย์ ดำๆ
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วหัวกรขาว
นี่เด็กในคนแก่ไงคนแก่กับเด็กเฮ้ยมีใครถ่ายรูปเธอนะ มีตากล้องด้วยเธอเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีตากล้องด้วย
เฮ้ย